เอ้ย ตี้หกหกหกเราเคยเล่นกับมันนะ โอเค ฆ่าศัตรูหนึ่งคนได้คูณแปด ยากว่ะ ฆ่าด้วย เอส อาร์ หรือ ดี เอ็ม อาร์ ดี เอ็ม อาร์ โอเค ก็คือ sniper ทั้งคู่นะ ทั้ง bolt action ทั้งธรรมดานะ
อ่า
แค่กระโดดร่มเราก็เตรียมจะรับของกันละ ต้องหารถแถว mark สองก็ได้ แล้วก็ คนไปตรงโน้นได้ โอ้โห
ถึง ถึง
เสียบแหนบเลย ผมเสียบแหนบแล้ว ผมเอาแหนบมาเสียบแล้วผมปล่อยทุกอย่างแล้วพี่ ปล่อยจอยนะ <laughs> ถ้าเป็นภาษาตั้งค่าเนี่ยเขาเรียกว่าปล่อยจอย
ถึง วงเป็นไง
ไม่รู้ไม่ได้ดูที เราอยู่ในวงแต่แน่ๆ แต่ว่า พอดู minimap แล้วเส้นมันไม่ขึ้น
ใช่
เบอร์สี่ลงเอารถแล้ว เบอร์สี่ถามเล่นอะไรกันวะ ใครได้ถูกน้ำออกเนื่องจากการเล่นแบบปกติ เอ เอชดี
อืม
เจ นั่นนะขวาบนนะ เอ เอช ดี เจ
นั่นน่ะหมดไปสิบคนแล้วกูยังลงไม่ถึงพื้นเลย
ก็บอกอยู่ ว่า ผมลงถึงพื้นอ่ะ เพื่อนหายไปสี่สิบได้แล้ว
อุ้ยอยู่ขอบวง
ได้
เมืองนี้
สบายอยู่ ฟาร์มแล้วก็ วิ่งเข้าวงได้ ไล่ขอบไปเรื่อย
อ๋อนู่นไง
ผมกำลังจะได้เอ่อ magazine แต่งเต็ม โอเคได้แล้ว
A few moments later.
โอ้ ได้คูณแปดละ <laughs> โอ้เกราะสาม อย่าเดินไปเจอกระเป๋าสามนะ มันจะครบสูตรเกินไป
แล้วมันก็จะ
ตาย <laughs> แล้วใช้ไงอะ zipline อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว อ๋อ ใช้แล้วใช้เลย อ๋อ เข้าใจแล้วพี่ เข้าใจการทำงานของ zipline แล้วพี่ อ้าวง zipline ช่วยฉัน
ดีใจด้วย
zipline ช่วยฉันเข้าวงได้เร็วขึ้นไหม โอ้โห ผมไม่เจอยาเลยนี่หว่า เจอแต่ผ้าพันแผล ไปห้าร้อยกลับห้าร้อย มันก็จะพอดี โอเค ห้าร้อยละ ไปห้าร้อยกลับห้าร้อย <laughs> อ้าว เข้าไปกันหมดแล้วเหรอ เรียบร้อย ได้แล้ว ใส่ปืนเลย ผมลอยมาอย่างสวยเลยเมื่อกี้ แล้วต้นไม้อยู่ข้างหน้า แล้วมันทำอะไรไม่ได้พี่
ดี
ทำอะไรไม่ได้ เจอต้นไม้ข้างหน้า เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
กูรำคาญในบ่าวนี้ขับรถแล้วเนี่ย
โดดลงมากับผมไหมอะ ถ้ามันชะลอจนถึงจุดที่ต่ำกว่าสี่สิบอะก็โดดลงได้ เดี๋ยวผมช้อนพี่ไปเอง เดี๋ยวไปกับผมเปล่า <laughs> ถ้าพี่รำคาญเพื่อนขับรถไปกับผมเปล่า ยกล้อเลย ยกล้อเลย ชนไผ่ล้มเลย จะมาเบียดทำไมเนี่ย
แล้วมึงจะมาตัดหน้าทำไม
<laughs> ผมไม่ได้ตัดหน้า ผมพยายามไปทาง แล้วผมวาร์ปกลับมาที่เดิมด้วย
ใช่
<laughs> ผมไม่ได้ตัดหน้า มุมผมอะเมื่อกี้ไม่ได้ตัดหน้า เหมือนกับรถมาเบียดเฉยๆเหรอ
มุมกูคือตัดหน้าอยู่
ผมเบี่ยงอ่ะ เบี่ยงแล้วก็มัน มันไม่เห็นรถอยู่ข้างหลังไง แล้วมันก็โดนรถช้อนตูดพอดีเลย <laughs> ลอย ลอยมาใส่หิน อย่างชอบเลย หนี มาคุณแปดมาคุณแปด คุณแปด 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 เอาคุณแปดไป ผมได้คูณสิบห้าแล้ว โอ้โห แล้วรถถัง เอาเลย เอาเลย รถถังมัน สองสามแม็กก็แตกแล้ว จะแตกกันนะรถถังอะ <laughs> ที่มันจะออกมายิงว่าอะไรอะ ถ้ารถถังมาป่วนข้างๆนะผมจะแปะ ซี โฟร์ มัน เพื่อนตายเหรอ ดึงได้ไหม มีเสาข้างๆไหม
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เข้ามาได้ไหมพี่
น่าจะได้อยู่
โอ้ พี่อยู่ตึกโน้นเหรอ
ใช่ กูมาข้างหลังละหลบได้อยู่ จะดึงเพื่อน
เออ อยู่ไหนอะเออ อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่าง